REVO หัวเดี่ยว ดุสุดตารางคันนี้ครับ เขาเรียกอะไรรถคอกรถขนผักครับ ดีครับเราแต่ง REVO มาเยอะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเดี่ยวสายลุยสี่ประตู cab ครับเพราะวันนี้เราจะแต่งอีกหนึ่งคันอันนี้เป็น รถเขาเรียกอะไรรถคอกรถขนผักครับก็วันนี้จะมาแต่งแบบ step เต็มจะออกมาในแบบไหนครับบอกเลยคันนี้แต่งเสร็จสุดแน่นอนก่อนทำเราไม่คิดว่าเราจะทำ step นี้ได้นะแต่ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันดีกว่าเขาบอกจัดเต็มจัดสุดเลยจะสุดแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันครับผม
นี่ไง เชฟมันนุ่มกว่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคันนี้เป็น REVO หัวเดียวครับคันนี้มาไกลจากสังขบุรีก็คือ คันนี้วิ่งอยู่สังขะเลย โจทย์ของเจ้าของคันนี้คือแบบต้องการแบบใช้งานได้จริง ต้องการ รถยก 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ เอาไปใช้แบบโหดๆลุยจริงอันนี้เริ่มต้นจากยางก่อน พี่เขาบอกว่าเส้นทางที่เขาใช้ค่อนข้างโหดแบบโหดมาก ก็เลยใช้เป็นตัวยางตะขาบ 35 นิ้ว ในรถยก 2 ยก 3 ถือว่าเป็นอะไรที่ oversize มาก คือโจทย์พี่เขาบอกว่าขอให้ใส่ยางตัวนี้ให้ได้ก็จริงๆ ก็มีการปาด body กับตัดเต้ารับ body บางส่วนก็ใส่ได้ครับผม step เริ่มต้นคือยางตะขาบล้อกระทะ 35 นิ้วครับ แล้วก็จัดชุดยก 2 เต็มระบบตาม step SHOCK POINT เลย แต่เป็นชุดใน step เริ่มต้นก็ มีโช้คตัว monotube ปรับเซตสำหรับการใช้งานของคันนี้ แล้วก็สปริงด้วย เพราะว่าคันนี้ ด้านหน้าพี่เขาบอกว่าขอแบบเอาไปใช้งานได้จริงก็เลยมีการติดตั้งกันชนหน้าเป็นของ Hamer ทรงแบบหล่อๆเลย Hamer ทรงเข้ารูปครับ แล้วก็ติด winch ด้วย winch 12,500 ปอนด์ครับทำให้น้ำหนักด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะ นอกจากโช้คแล้วเราเลยต้องเปลี่ยนสปริงเป็นตัว Heavy Duty ครับ เป็นเบอร์สำหรับที่รองรับ winch รองรับกันชน จริงๆ สปริงอะครับมันมีให้เลือกเบอร์ตามน้ำหนักการตกแต่งของรถแต่ละคันอย่างคันนี้ก็ใช้เป็นเบอร์ Heavy Duty ปีกนกบนคันนี้เลือกเป็นของซันครับก็เป็นปีกนกปรับองศาก็เหตุผลก็คือคันนี้ยกไปค่อนข้างเยอะ 3 นิ้วเลย ก็เลยต้องมีปีกนกเพื่อให้มุมตั้งศูนย์ลงศูนย์ทำให้พวงมาลัยนิ่งเวลาขับมันจะไม่ร่อนนะครับ ด้านหน้าก็มีการเปลี่ยนชุดดอกเพลาขับหน้าและเจ้าของคันนี้คือเขาจะไปลุยโหดจริงๆคันนี้ใช้ทุกของประมาณ 2 ตันด้วย เพื่อเอาไปรองรับการลุยจริงๆครับทรงก็ออกมาหล่อๆแบบนี้เหมือน before ที่เราลงให้ดูครับว่ารถพี่เขามาเดิมๆแบบยังไม่ได้แต่งอะไรเลยก็เข้ามาเบ็ดเสร็จที่ SHOCK POINT เลย complete ที่ SHOCK POINT เลยได้เป็นทรงนี้ไปแล้วพูดง่าย step พร้อมลุยเลยเรามั่นใจว่า รถที่ทำที่เราครับลุยได้จริงก็ใครอยากรู้ว่าเราลุยได้จริงไหมก็พิมพ์ YouTube ว่า SHOCK POINT หรือวัยรุ่นเที่ยวป่าได้เลยครับสำหรับใครที่จะตกแต่ง REVO ไม่ว่าจะเป็น step ยก 1 นิ้วยก 2 นิ้วหรือยก 3 นิ้วสุดตารางพร้อมยาง 35 แบบนี้ครับ จะให้เราจัดหาล้อยางให้ด้วยอะไรเงี้ยครับเรายินดีก็พิมพ์ ID Line เข้ามาคุยกับเบนได้ ID Line @SHOCK POInt หรือเบอร์โทรเบนได้เลยครับ 064 154 2956 ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเจ้า REVO หัวเดี่ยว ดุสุดตารางคันนี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ